สวัสดีนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ปี 2568 นะครับ ก็ปีนี้นะครับผมก็ได้อัปเดตนะครับ ตัวปฏิทินนะครับ มื้อจั๋นวันดีนะครับ เป็นปฏิทินล้านนานะครับ ที่ทำมานะครับ ในรูปแบบของแอปพลิเคชันนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ได้ตัวเครดิตนะครับจากทางของมหาวิทยาลัยนะครับ เชียงใหม่นะครับ เป็นตัวที่ของสำนักนะครับ ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมนะครับ ของ มช. ได้ทำคำนวณขึ้นมานะครับ ของอาจารย์สนั่น ธรรมธินะครับ ผมก็ได้ทำมา 3 ปีแล้วนะครับ ตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับ ตัวแอปนะครับก็จะประกอบไปด้วยอยู่ทั้งหมด 4 เมนูนะครับ หลักๆ ที่ผมได้ทำไว้นะครับ ก็จะมีหน้าแรกนะครับ หน้าแรกก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ข้อมูล about นะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนนะครับ วิธีการดูนะครับ ดูว่ามื้อจั๋นวันดีนะครับ ดูฤกษ์ดูยามนะครับ เกณฑ์การใช้งานนะครับ ว่าเขาดูกันอย่างไรนะครับ ทีนี้นะครับ ครั้งแรกเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูตรงเกณฑ์พิจารณาวันก่อนนะครับ เมนูสุดท้ายนะครับ นี่ก็จะมีนะครับ เกณฑ์การพิจารณาขึ้นบ้านใหม่นะครับ เกณฑ์เปิดร้านใหม่นะฮะ เกณฑ์พิจารณาวันออกรถใหม่นะครับ ก็จะมีเคล็ดตามพิธีขึ้นบ้านใหม่นะครับ อันนี้ก็จะมีเรื่องของการพิจารณาวันแต่งงานนะครับ ฌาปนกิจนะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่าเกณฑ์แต่ละอันเนี่ยนะครับ แต่ละฤกษ์ที่เราจะเอาไปใช้เนี่ยนะครับ เราจะต้องรู้ก่อนว่าเกณฑ์เนี่ย อันไหนที่ห้ามนะครับ อันไหนที่ต้องใช้นะครับ เช่นอย่างขึ้นบ้านใหม่เนี่ยนะครับ เขาหลีกนะครับ หลีกก็คือวันเสีย วันมัจจุนะครับ วันวอดวาย แล้วก็วันไหม้นะครับ อันนี้ให้เลี่ยงเลยนะครับ สำหรับวันขึ้นบ้านใหม่นะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ เขาให้เอาเลขวันคู่นะครับ การเลือกวันฟ้าตีแสงนะครับ แล้วก็เป็นวันดิถีทั้ง 5 นะครับ ก็จะได้แก่วันนัตถาดิถี ภัทราดิถีนะครับ ชัยดิถีนะครับ ฤทธาดิถี แล้วก็ปุญญาดิถีนะครับ แล้วก็เป็นวันชัยโชค ราชาโชค สิทธิโชค มหาสิทธิโชค แล้วก็อมฤตโชคนะครับ ก็จะมีให้ดูวันไทยประกอบด้วยนะครับ เช่นกันนะครับ วันออกรถใหม่ก็เหมือนกันนะครับ ก็ให้ดูคล้ายๆ กับวันขึ้นบ้านใหม่นะครับ ก็จะมีอีกอันนึงนะครับ เป็นเคล็ดนะครับ เคล็ดตามพิธีขึ้นบ้านใหม่นะครับ ก็วิธีก็คืออย่างวันจันทร์นะครับ วันอาทิตย์นะฮะ ขึ้นวันอาทิตย์เจ้าบ้านต้องทำอย่างไรนะครับ ก็จะมีตามตำราอย่างนี้เลยนะครับ เกณฑ์วันแต่งงานนะครับ ก็จริงๆ มันก็คล้ายกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าวันแต่งงานเนี่ยนะครับ จะมีให้เลือกนี่วันหัวเรียงหมอนนะครับ เพิ่มขึ้นมานะฮะ ในเกณฑ์ของวันแต่งงานนะครับ ทีนี้วันฌาปนกิจนะครับ ฌาปนกิจศพเนี่ยนะฮะ ก็ให้เลี่ยงนะครับ ให้เลี่ยง เลี่ยงไม่ตรงกับวันเก้ากองนะครับ บางทีก็วันเสียนะฮะ วันเสียนี้บางที่ก็ไม่เคร่งนะครับ วันพระใหญ่นะครับ ก็จะมี 8 ค่ำ 15 ค่ำนะครับ วันที่จะไม่เอานะครับ ควรเลือกวันที่ไม่ตรงกับวันอังคาร วันพุธ วันศุกร์ บางที่ก็ใช้นะฮะ ถ้าไม่ถือนะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ ฌาปนกิจวันศุกร์กับวันอังคารเนี้ยนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะฮะ ตายวันเสาร์ไปเผาวันอังคารนะครับ อันนี้บางที่ก็อาจจะใช้เกณฑ์นี้เหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับ ก็จะมาดูวันดีวันเสียนะครับ อันนี้นะครับ เช่นอย่างเดือนมกรานะครับ เดือนมกราเราก็จะมารู้เลยนะครับ ว่าเดือนมกราเนี่ยคือเดือนไหนนะครับ ของภาคเหนือ เดือน 4 นะครับ สุโขพุทธานะครับ นี่ เดือน 4 เสียเสาร์นะครับ กับวันพฤหัสนะฮะ ก็จะมีคำนวณออกมาเป็นเดือน 4 เหนือตรงกับวันเดือน 2 ใต้นะครับ ภาคสากลนะครับ เดือนสากลก็จะเป็นเดือนมกรานะครับ ก็จะมีให้ดูวันจมวันฟูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีดูกี่แรมกี่ค่ำนะครับ นี่วัน 1 ค่ำนะครับ อันนี้ผมจะคำนวณใส่ในปฏิทินให้หมดนะครับ ดูยามนะครับ ดูยามดูยังไงนะครับ สมมุติวันอาทิตย์นะครับ นี่ ดูยามก็มียามเช้า ยามสาย ยามใกล้เที่ยงนะครับ ยามเที่ยง ยามบ่าย ยามเย็น แล้วก็ใกล้ค่ำนะครับ ก็จะมีหมดเลยนะครับ ยามเช้ากี่โมงนะครับ ยามสายก็กี่โมง ยามเที่ยงก็ประมาณเที่ยงนั่นแหละนะฮะ ก็จะมีให้เห็นว่ายามเช้าได้อโลหินังนะครับ ก็ไม่ดี ก็ประมาณนี้นะครับ เผื่อเราจะเอาไปใช้นะครับ ในการทำฤกษ์ประกอบพิธีต่างๆ นะครับ ทีนี้หัวใจหลักของตัวแอปนี้นะครับ ก็จะมีนี่ตัวดูฤกษ์ดูยามตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมทำมาตั้งแต่ปี 66 67 แล้วก็ 68 ล่าสุดของเดือนนี้ ไอปีนี้นะครับ จะมีให้ดูทั้งหมดคำนวณให้ 12 เดือนเลยนะครับใน 1 ปีนะครับ เช่นวิธีทำก็คือ เมื่อท่านมาที่หน้าแอปตรงนี้นะครับ เดือนไหนที่ท่านต้องการดูนะครับ อย่างเดือนนี้นะครับ ตรงกับเดือนมกรานะครับ เราก็เลือกมกราเสร็จปุ๊บเราก็ดูผลคำนวณวันดีวันเสียนะครับเราก็เลือกที่เมนูได้ไอ้ button นะครับตัวกดปุ่มค้นหานะครับ เราก็จะเจอนะครับในส่วนของเดือนนะครับ เดือนมกรานะครับปี 68นะครับจุลศักราช 1360 ไอ้86นะครับปีกาสีดับไส้นะครับ ปีมะเสงปีงูเล็กนะครับ ก็จะคำนวณปีสัปตศกนะครับปีคศนะครับ สุริยคติปฏิสุรทินนะครับ จันทรคตินะครับ ปฏิมาตอธิกวาสนะครับ กาลโยวันธงชัยนะครับอธิบดีนะครับ วันศุกร์เศษหกอุบาทนะครับพฤหัสบดี5นะครับ วันโลกาวินาศนะครับก็จะคำนวณให้นะครับตรงนี้ ทีนี้นะครับพอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราจะดูยังไงว่าวันไหนวันดีวันเสียนะครับ ก็มาดูนะครับอ้างอิงตามปฏิทินได้เลยนะครับ เช่นอย่างวันนี้นะครับ วันที่ผมทำคลิปอยู่ก็เป็นวันที่ 5 ใช่ไหมฮะวันที่ 5 นี่เห็นไหมเราก็ดูเลยวันที่ 5 เนี่ยนะครับ เดือน 4 นะครับออกเดือน 4 ออกนะครับ เราก็จะรู้เลยว่าเคราะห์อยู่หน้าคอยจนนะครับไม่ดีนะครับ ทีนี้นะครับตัวบนนะครับจะเป็นคำคำนวณเป็นวันนะครับ แล้วก็อันที่เป็นสีแดงๆหรือสีเขียวๆเนี่ยจะเป็นความหมายนะครับกากบาทแบบนี้ก็คือไม่ดีนะครับ นี่วันรับตายความหมายก็คือตัวกากบาทสีแดงก็คือไม่เหมาะกับการทำการวิวาและไม่ควรนำสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงเนี่ยครับฟ้าตีแสงนะครับนี่เศษหนึ่งเนี่ยไม่เป็นมงคลนะครับ ทีนี้มันดันไปตรงกับวันหัวเรียงหมอนนะครับถ้าอย่างนี้เนี่ยเป็นวันที่ไม่เหมาะกับการแต่งงานชีวิตคู่ อันนี้มันเป็นความหมายเนาะก็คือในหลักๆเนี่ยนะครับวันนี้ถึงแม้ว่ามันจะมีวันตรงกับหัวเรียงหมอนนะครับ แต่นะครับข้ามไม่ได้นะครับ แล้วก็ วันกาบเสร็จก็คือวันไตก็ไม่ได้นะครับ ฟ้าตีแสงก็ไม่ได้นะครับ นี่ ก็คือหลักๆ เลยเนี่ย วันนี้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นวันดีนะครับ เห็นไหม เราก็เลื่อนดูต่อนะครับ อย่างสมมติว่าเราจะหาวันดีของเดือนนี้เนี่ย มันมีวันไหนบ้างนะครับ หลักๆ เลยเราดูค่ำก่อนนะครับ ค่ำได้นะครับ นี่วันที่ 11 นี่เห็นไหมฮะ วันที่ 11 นะครับ วันที่ 11 เนี่ยมันตรงกับเดือน 4 ใช่ไหมฮะ ออก 13 ค่ำก็คือวันไจยะนะครับ วันไจยะปราบจมปูนะครับ ก็คือวันดีนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อนะครับ วันกดสีนะครับ นี่เขาก็มีติ๊กถูกให้ ก็คือว่าควรตัดต้นไม้มาสร้างบ้าน ทีนี้วันเก้ากอง เหมาะกับการมงคล วันหัวเรียงหมอน เนี่ย อันนี้นี่ครับ นี่ แต่ละวัน แต่ละวันเนี่ยนะครับ เราก็จะคำนวณดูได้นี่นะครับ อันเนี้ยแรม 3 ค่ำล้างมือถ้าคอยกินนะครับ วันดับเล้านะครับ เนี่ย ควรตัดผมนะครับ วันรับตาย อันนี้ไม่เหมาะละกับการทำธุรกิจต่างๆ เราก็ต้องมาดูแล้วว่าเกณฑ์ที่เราเทียบฝั่งนี้นะครับ เราจะใช้เกณฑ์วันไหนนะครับ เราถึงจะมาเรียกดูนะครับ วันฤกษ์มงคลของเรานะครับ ถ้าจะให้เหมาะสุดนะครับ เราก็ดูค่ำขึ้นมาก่อนนะครับ ถ้าค่ำได้ ตัวอื่นนะครับ ก็ตามมาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาจบอันสุดท้ายนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือเกณฑ์ เดี๋ยว อันนี้เป็นวันพระ ก็แสดงว่าเดือนนี้นะครับ วันที่เปิ้นทานหลัวพระเจ้าอย่างเงี้ยนะครับ วันทานข้าวใหม่อย่างเงี้ย ก็คือ 15 ค่ำนะครับ นี่ 15 ค่ำ ทีนี้ถ้าเราจะเอาเดือนต่อไปเนี่ย เราก็มาดูเดือนกุมภานะครับ ก็ให้มันคำนวณต่อ นี่ครับ เดือนกุมภา นี่ เดือนกุมภา นี่ เราก็มาดูต่อเนี่ย อันแรกเป็นวัน แล้วก็ออกค่ำนะครับ เดือนไหนออกค่ำไหนนะครับ แล้วก็จะมีวันไตนะครับ ความหมายก็จะเป็นที่มีกากบาทสีแดงกับสีเขียวนะครับ วันเก้ากองเหมาะกับการมงคลทุกๆ อย่าง แต่ห้ามทำการฌาปนกิจศพ เดี๋ยวนะ ต้องดูอย่างเดือนมกราตรงนี้ วันที่ 11 สำหรับทำการมงคลได้ แต่ห้ามทำการฌาปนกิจศพ ถูกละนะครับ ก็คือห้ามฌาปนกิจศพเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็พอเป็นคร่าวๆ นะครับ วิธีการทำนะครับ ก็สำหรับวิธีทำนะครับ แล้วก็พอเป็นแนวทางนะครับ สำหรับท่านที่ใช้งานตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ก็หวังว่านะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะครับ ไม่มากก็น้อย ยังไงนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตปีหน้าผมก็จะทำมาให้ดูอีกนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ เป็นอย่างสูงเลยที่ใช้งานตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ยังไงก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ